สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มครับผม ก่อนอื่นต้องขอบคุณ FC อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เป็นอย่างสูงเลยนะครับ ที่ให้เกียรตินะครับ รับชมนะครับเข้ามาชมคลิปของบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มนะครับผม หนึ่งในสมาชิกศิลปินตลกประเทศไทย แต่ว่า ทุกๆคลิปเนาะหลายๆคลิปผมก็จะนำเสนอนะครับคลิปที่ แฟนๆหรือ FC นะครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ให้ความสนใจนะครับในการรับชมคลิปของบอยซังนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกด Subscribe นะครับกดถูกใจนะครับกดแชร์นะครับพูดคุยคอมเมนต์กันนะครับกดไลค์ให้เยอะๆก็ได้นะครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับในการ รับให้คนอื่นได้รับชมคลิป ดีๆแบบนี้เนาะและอีกอย่างหนึ่งก็คือ บันทึกเป็นความทรงจำไว้ด้วยนะครับให้รุ่นลูกรุ่นหลานนะครับรุ่นต่อๆไปได้เปิดมาเห็นคลิปเก่าๆนะครับว่ามีตลกอะไรยังไงบ้างนะครับวันนี้ก็ เช่นเก่าเช่นเคยเนาะ ซึ่งมี FC นะครับแนะนำมาอีกแล้วนะครับขอบคุณ FC ที่แนะนำ ผมมานะบางทีผมก็นึกคอนเทนต์ไม่ออกเนาะก็แนะนำมาบอกว่า อยากดูสมาชิกตลกคณะอาจารย์เด๋อดอกสะเดานะครับว่า มีใครบ้างเนาะเพราะว่าคือปัจจุบันเนี่ยมันก็ไม่ได้มีทีมมีคณะแบบอย่างนี้แล้วเนาะนะครับเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันเลยนะว่ามี สมาชิกของตลกคณะอาจารย์เด๋อดอกสะเดานะครับตั้งแต่ยุคเมื่อก่อนเนาะเอาแบบว่าที่พอ เป็นต้นฉบับด้วยที่แบบอยู่กันนานๆหรือ ที่เห็นภาพอะไรต่างๆนานานะครับอยู่ในม้วนวิดีโอหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะหรือว่าเล่นคาเฟ่สมัยนั้นถ้าเห็นคนนี้คนนี้คนนี้ก็จะนึกถึงตลกคณะนี้ก็จะต้องมีคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าคนที่เข้ามาอยู่ชั่วครู่ชั่วคราวก็มีนะครับก็ถือว่ามีแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นเยอะเนาะบางคนก็อยู่ได้ไม่นานนะครับบางคนก็อยู่ได้ ไม่ถึงปีบางคนก็อยู่ ปี2ปีบางคนก็อยู่ไม่หลายเดือนอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็แยกย้ายกันนะครับแต่ว่า คนที่อยู่ประจำเนาะ ตัวเล่นที่อยู่ประจำนะครับแสดงประจำอยู่คณะอาจารย์เด๋อเนี่ยก็จะมี ตัวหลักๆอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่า ตลกคณะอาจารย์เด๋อนั้น มีใครบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับผม ในยุคตลกเฟื่องฟูนะครับยุคตลกคาเฟ่ ในยุคสมัยก่อนนะครับตลกก็ออกมาทำทีมกัน นะครับแยกย้ายกันไปนะครับ ต่างคนต่างเติบโตนะครับใน วิชาชีพ ของตัวเองนะครับ แม้กระทั่งตลกคณะ เด่นเด๋อเทพเนาะอาจารย์เด่นอาจารย์เด๋ออาจารย์เทพก็ต้องแยกย้ายนะครับ เพื่อจะออกมาทำทีมเป็นของตัวเอง นะครับแล้วก็รับงาน ตามสถานที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่นะครับงานแสดงนะครับภาพยนตร์หรืองาน บันทึกเทปวิดีโอ ตลกนะครับ งานพิธีกรนะครับสารพัดงานเลยนะครับ อาจารย์เด๋อก็เป็นอีกหนึ่งคณะเนาะที่ แยกย้ายออกมาทำทีม ในนามตลกคณะ เด๋อดอกสะเดา นะครับผม ก็ทีมงานก็จะมี ใครบ้างเดี๋ยวจะ เริ่มต้นกัน ที่คนแรกเลยนะครับผม ป๋าต๊อกนะครับหรือว่าล้อต๊อกนะครับ ป๋าต๊อกนี่ก็คือหนึ่งในทีมงานของอาจารย์เด๋อในยุคคาเฟ่ แรกๆนะครับที่ได้มีการชักชวนของอาจารย์เด๋อนะมา ร่วมแสดงด้วยกันนะครับ แล้วก็ ป๋าต๊อกก็ได้ออกไปทำทีมตลกนะครับ ของแกเองนะครับซึ่งจริงๆแกก็รู้จักกันเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วเนาะก็การแสดงด้านหน้าเวทีป๋าต๊อกกับอาจารย์เด๋อนี่เล่นเข้ากันนะครับเล่นอาจารย์เด๋อจริงๆแกเก่งนะครับมีความสามารถ ที่ดีนะครับแล้วก็เล่นเข้ากับเพื่อนๆศิลปินตลกหลายๆคนนะครับก็ แกเป็นคนสไตล์เล่นแบบสบายๆนะครับก็ ป๋าต๊อกก็มาเล่นกับอาจารย์เด๋อนะครับ โอเคครับผมท่านต่อมานะครับคนต่อมาก็คือพี่ตีดอกสะเดานะครับพี่ตีดอกสะเดานี้ก็ ถ้าเห็นตลกคณะ อาจารย์เด๋อดอกสะเดาจะต้องเห็นพี่ตีนะครับ อยู่บนเวทีนั่นคือตลกคณะ เด๋อดอกสะเดานะครับเพราะพี่ตีนี่อยู่กับอาจารย์เด๋อมาตั้งแต่แรกนะครับเริ่มแรกนะครับ จน เลิกลานะครับทีมงานก็แยกย้ายนะครับหมดยุคคาเฟ่นะครับพี่ตีสมัยก่อนพี่ตีดอกสะเดาก็ จะมีฉายาว่าตีหน้าขาวนะครับเพราะว่า พี่ตีแก จะทาแป้งหน้าขาวแล้วก็ผมยาวนะครับปล่อยผมยาวแล้วก็เป็นหนึ่งในทีมงานที่ เป็นตัวปูนะครับใน คณะอาจารย์เด๋อเลยนะครับเพราะพี่ตีเนี่ยจะเป็นคน ค่อนข้างที่จะไม่ได้ดิ้นนะครับไม่ได้เป็นตัวดิ้นเลยนะครับ หลายๆท่านก็ ที่เคยดูนะครับเคยชมนะครับผม ในยุคนั้นนะครับ ตลกคาเฟ่ยุค 90 นะครับผม ก็คือ อยู่ด้วยกันมานานนะครับอยู่จนรู้ใจแล้วก็ได้ไปเล่นรายการนะครับอาจารย์เด๋อก็ได้ มาเล่นรายการก่อนบ่ายด้วยกันนะครับตั้งแต่ยุค อดีตนะครับจนถึงปัจจุบันนะครับผม คนต่อมาครับผมคนนี้นะครับพี่สังดอกสะเดานะครับพี่สังหัวขวานนะครับฉายาแกก็คือสังหัวขวานนี่แหละนะครับตามภาพเลยนะครับพี่สังก็จะทำทรงผมหัวขวานเนาะนี่ก็อีกหนึ่งในทีมงานของตลกคณะ อาจารย์เด๋อดอกสะเดาเนาะถ้าเห็นอาจารย์เด๋อก็ต้องเห็นพี่สังด้วยนะครับในยุคนั้นนะครับแล้ว น้ำเสียงเนาะก็จะใกล้เคียงกันเลยนะครับเสียงอาจารย์เด๋อกับ พี่สังนะครับพี่สังดอกสะเดาน้ำเสียงวิธีการเล่นนะครับ อยู่คณะอาจารย์เด๋อก็นานนะครับอยู่ตั้งแต่เริ่มต้นเหมือนกันนะครับ พี่สังดอกสะเดานะครับคนนี้เนาะ เป็นเอกลักษณ์ของแกทุกครั้งนะครับ จนปัจจุบันนะครับแกก็ยังปล่อยผม ทรงหัวขวานอยู่เนาะแต่ ด้วยวัยด้วยอายุนะครับก็ผมมันก็จะ ลดน้อยถอยลงไปตามลำดับนะครับตามกาลและเวลาเนาะ ครั้งหนึ่งยุคหนึ่งนะครับพี่สังก็เคย ตัดผม โกนผมนะครับผมสั้นนะครับอยู่ช่วงหนึ่งเนาะ แล้ว ช่วงนั้นแกก็ได้ ออกจากคณะอาจารย์เด๋อไปอยู่กับอาจารย์โน้ตนะครับอยู่กับอาจารย์โน้ตเชิญยิ้มนะครับอยู่ช่วงระยะ ท้ายๆนะครับ ของตลกคาเฟ่นะครับผม ปัจจุบันก็ หัวขวานแกก็จะไม่เหลือแล้วเนี่ยก็จะประมาณนี้แหละ ทุกวันนี้ก็ยังรับงานนะครับรับงานพิธีกรรับงานตลกนะครับร้องเพลงเล่นตลกกับเมียนะครับ นี่นะฮะ เมียแกก็ชุดสีแดงนะครับ ฉายาก็นักร้องเสียงดี นะครับนักร้องเสียงกำมะหยี่ โสเภณีสีสำเพ็งอะไรของแกนั่นแหละเนาะ <coughs> ตามลำดับนะครับ อีกหนึ่งคนนะครับคนนี้เป็นคนสำคัญเลยเนาะ ก็ คือคุณพี่นะครับผมจะเรียกคุณพี่นะเพราะว่าแกอายุเยอะนะพี่สายันนะครับ พี่สายันดอกสะเดาเนาะซึ่งแกเสียชีวิตไป10 กว่าปีแล้วนะครับก็เป็น ตลก คู่บุญนะครับ คู่หูนะครับของอาจารย์เด๋อดอกสะเดาเนาะ ในยุคคาเฟ่รุ่งเรืองนะครับเห็นตลกคณะอาจารย์เด๋อก็ต้องเห็น พี่สายันนะครับเป็นคนวิเศษนะครับแต่แกก็มีความจำในบางส่วนที่ แสดงตลกนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งรายการนะครับที่ไปร่วมเล่นกับพี่หม่ำเนาะ จะว่าไปเขาก็รุ่นพี่หม่ำนะครับ แก ก็ป่วยเนาะไม่สบายนะครับก็เป็นธรรมดาเนาะของ คน ที่ เขาเป็นคนพิเศษเป็นเด็กพิเศษอะไรประมาณเนี้ยนะครับ สมัยนั้นนะครับก็ พี่สายันนี่ก็จะแสดง ตามบทบาทที่อาจารย์เด๋อนะครับวางไว้ให้ส่วนมากจะขึ้นคู่กันนะครับขึ้นคู่กันเพื่อให้อาจารย์เด๋อไปปู ให้เล่นนะครับบางครั้งแกก็ จำได้บ้าง นะครับจำไม่ได้บ้างนะครับก็เป็นมุกไปนะครับหลายๆปีที่ผ่านมานะครับ จน สุดท้ายแล้วพี่สายันแกก็ได้จากนะครับพี่เด๋อนะครับหรืออาจารย์เด๋อ ไปอย่างไม่มีวันกลับเนาะแล้วก็ตามกาลและเวลานะครับเป็นธรรมดาของมนุษย์เราเนาะ อ่ะอีกท่านหนึ่งนะครับผม อาจารย์เพชรโพทองนะครับ อาจารย์เพชรโพทองนี้อยู่กับ อาจารย์เด๋อมาก็ นานนะครับนมนานเลยแหละนานพอสมควรนะครับ แก อยู่ในช่วง ระยะเวลาก็นานแล้วก็ออกไปทำทีมเองนะครับเป็นตลกคณะเพชรโพทองแล้วก็ กลับมาเล่นกับอาจารย์เด๋ออีกนะครับโดยรายละเอียดจริงๆของแกนะผมก็ไม่ได้ทราบขนาดนั้นเนาะว่าแกไปอยู่ กับใครบ้างอะไรบ้างนะครับแต่แกเป็นตลก รุ่นครูนะครับรุ่นครูบาอาจารย์ยุค เริ่มต้นนะครับ เป็นอีกหนึ่งคนเลยเนาะที่อาจารย์โน้ตเชิญยิ้มก็ แกเคยพูดนะครับว่าอาจารย์เพชรโพทองนี่ก็เป็นตลก รุ่นครูรุ่นอาจารย์อีกคนหนึ่งนะครับจังหวะการเล่นนะครับ การพูดเนาะแกก็ จังหวะดีเนาะอาจารย์เพชรโพทองแกเสียชีวิตไปแล้วนะครับด้วยโรคมะเร็งนะครับน่าจะเป็น10 ปีแล้วแหละ ต่อไปนี่ก็คือ อาจารย์ตึงนะครับ น้องชาย อาจารย์เด๋อดอกสะเดานะครับเป็นน้องชายของอาจารย์เด๋อเนาะซึ่งอาจารย์ตึงเนี่ย นะครับก็อยู่ ยุค เริ่มต้นเหมือนกันนะกับอาจารย์เด๋อนะครับอยู่ด้วยกันมานมนานเพราะว่าเขาเป็นพี่น้องกันนะครับเล่นคาเฟ่นะครับเล่นหน้าเวทีนะครับ คู่กันกับ หัวม้วนเนาะเขาจะเรียกว่าตลกขึ้นไปหัวม้วนก่อนนะครับตีป่าก่อนนะครับ ขึ้นไปกับ พี่ตีดอกสะเดานะครับ อย่างที่บอกนะครับตลกสมัยนั้นเนาะยุคก็ เป็นยุคเก่าๆนะครับคิดถึงตลกยุคก่อนๆเนาะ มันก็ความเป็นมืออาชีพนะครับแล้วก็ แสดง กันตามคาเฟ่นะครับเจอกัน ตามคาเฟ่วิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับคณะนู้นลงคณะนี้ขึ้นคณะนั้นต่อคณะนี้ไป นะครับ หมุนสับสลับเปลี่ยนกันประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับตามภาพอาจารย์ตึงนะครับพี่สังโอ้ยหัวขวานแกยังตั้ง สมัยนั้นนะครับ ตั้ง แบบว่าเอามือไปกดนี่เด้งกลับคืนได้เลยนะ อ่ะ อีกคนนึงนะครับคนนี้ก็ นมนานเหมือนกันเริ่มต้นนะครับ พี่รุ่งเพชรดอกสะเดานะครับ ที่แกชื่อว่ารุ่งเพชรนี่เพราะว่าแกเป็นอดีตนักร้องนะครับวงดนตรีลูกทุ่งสมัยนู้นเนาะถ้าใครอยู่ในยุคก่อนๆก็จะรู้ว่าวงลูกทุ่งหมอหล่ออะไรนะครับแกก็จะเป็นนักร้องแบบว่าประมาณอารมณ์คล้ายๆว่านักร้องก๊อปปี้อ่ะ ก๊อปปี้เสียงนะครับ แกเสียง น้ำเสียงคล้ายอาจารย์รุ่งเพชรแหลมสิงห์นะครับร้องเพลงดีนะครับเป็นนักร้อง ลูกทุ่งมาแล้วก็มาเล่นตลกอยู่ คณะอาจารย์เด๋อนะครับก็จะเป็น ก็ถามว่าโดดเด่นไหมก็ไม่เท่าไหร่นะครับไม่ได้โดดเด่นมากเพียงแต่ อยู่ในบริบทของ ทีมงานของอาจารย์เด๋อซึ่งจะขึ้น ตัวแรกๆนะครับเขาเรียกว่าตัว เดินเรื่องนะครับตีป่านะครับกับ พี่ตีดอกสะเดานะครับ ตามภาพที่ท่านเห็นเลยนะครับผมนี่ ก็ขึ้นไปก่อนนะครับจะ ส่วนมากแกจะขึ้นร้องเพลงก่อนเนาะ ขึ้นร้องเพลงช่วงหัวม้วน ก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีพี่ตีนะครับมี อาจารย์เพชรนะครับพี่อาจารย์ตึงอะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะต่อมานะครับ พี่จืดขนมจีบนะครับพี่จืดนี่ โหในวงการคาเฟ่ก็ตลกก็รู้จักกันนะครับเยอะแยะนะครับก็รู้จักกันทั้งวงการนะครับพี่จืดนี่ก็อยู่อาจารย์เด๋อมาก็หลายปีเหมือนกันเนาะ จะสังเกตได้ตามม้วนวิดีโอนะครับ หรือในม้วนวิดีโอตาม YouTube เรานี่แหละนะครับถ้าจะดูตลกคณะอาจารย์เด๋อก็จะต้องเห็นพี่จืดด้วยนะครับก็จะเป็นยุคต้นๆเหมือนกันเนาะแล้วก็มายุคช่วง กลางๆนะครับแต่ช่วงท้ายๆนี่แก ได้ออกไปแล้วเนาะ ได้ออกไป ไม่ได้มาเล่นตลกแล้วนะครับก็ ปัจจุบันนี้ก็ยังเห็นแกอยู่ ตรงหน้าเฟซเนาะก็ตามกาลและเวลาอย่างที่ผมบอกนะครับก็แยกย้ายกันนะครับอายุก็เยอะนะครับแล้วเนาะก็อยู่กับบางทีก็มีกิจการอะไรต่างๆนานาที่ทำกันไปนะครับมีลูกมีหลานนะครับ อ่ะอีกหนึ่งท่านครับผมนี่ก็เป็น พี่ชายผมเองนะ ไม่ใช่พี่ชายพ่อแม่เดียวกันนะ พี่โอนะครับพี่โอก็ลอกดอกสะเดาเนาะ ชื่อแกก็ จะไปซ้ำกับพี่กระรอกเชิญยิ้มแต่ชื่อแกจะมีเล่นมาก่อนนะเพราะว่าแกบ่อยผม สีทองผมยาวๆนะครับเหมือนหางกระรอกนะครับเขาก็เลยชื่อว่ากระรอกดอกสะเดานะ จริงแกชื่อว่าพี่โอนะอยู่ตลกคณะอาจารย์หรือดอกสะเดามาก็ พอสมควรนะครับแล้วก็มาทำทีม ตัวเองเนาะ ในยุคหนึ่งนะยุคหลังๆแล้วก็ได้ข่าวว่าไปบวชเป็นพระนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จบชีวิตตัวเองด้วยการแขวนคอนะครับที่กุฏินะครับเป็นที่น่าเสียดายเนาะเพราะว่า ผมก็ ในคลิปที่ผมอยู่ตลกนะครับหลายๆคณะก็มี นี่แหละพี่โอกระรอกดอกสะเดานี่แหละนะครับที่ผมเคยอยู่ เล่นด้วยกับแกนะครับในยุคหนึ่งนะครับผมก็ตามนั้นนะครับเพราะว่าแกป่วยนะครับแกไม่สบายแกคงคิดเยอะนะครับ แล้วก็อายุด้วยเนาะอ่ะ ต่อมานะครับน่าจะเป็นตลกหญิงหนึ่งเดียวของ คณะอาจารย์เด๋อดอกสะเดาเนาะ ซึ่งยุคตลกยุค 90 ตอนนั้นนะถ้าใครได้ดูได้ทันนะครับก็จะเจอผู้หญิงคนนี้นะ พี่ เด้งนะพี่เด้งนะ เขาจะเรียกกันพี่เด้งพี่เด้งนี่แหละ ซึ่งพี่กระรอกดอกสะเดานี่ก็จะเล่นในนามว่าเป็นพี่ชายนะครับแต่ พี่เด้งนี่เป็นน้องสาวอะไรเงี้ย แต่แกอยู่ในยุคหนึ่งนะแกหน้าตาดีนะครับหน้าตาน่ารักนะครับแล้วก็แสดงตลก ก็โอเคนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับในช่วงหนึ่งตอนนั้นเนาะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เคยเจอกันเลยนะครับผมเคยเห็นแกบนเวทีนะครับ ในยุคนั้นนะครับแล้วก็ไม่ได้เคย รู้จักสัมผัสรู้จักกันอะไรประมาณนี้เนาะ ก็อยู่ได้นานพอสมควรนะครับ ถึงขั้นได้มีบันทึกเทปวิดีโออะไรเงี้ยก็ถือว่า อยู่นานพอได้เหมือนกันเนาะแต่หายไปแล้วแหละนะครับอีกคนนึงครับผมเป็นตลก หน้าตา คล้ายอาจารย์สังทองสีใสนะครับก็คือพี่เบิร์ดนะ เขาจะเรียกว่าพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดนะครับคนนี้นะครับก็ เป็นตลกหน้าตา แบบนี้แต่ร้องเพลง โคตรดีนะครับร้องเพลงเพราะนะครับ ไม่รู้ว่าปัจจุบันแกไม่ทราบว่าแกไปไหนหายไปไหนแล้วเนาะเพราะว่ายุคนั้นก็คือเป็นยุคที่รุ่งเรืองคาเฟ่รุ่งเรืองจริงๆก็ตลกก็จะเห็นกันประจำนะครับตามคาเฟ่ต่างๆนะครับ ยุคหลังๆมานี่ก็จะไม่ค่อยได้เจอกันหรือว่าเขา อายุเยอะแล้วเขาก็อาจจะไม่ออกมานะครับ หรือเปล่าเราก็ไม่ทราบเนาะเพราะว่า เราก็ไม่ได้เคยเห็นก็เลยสมาคม งานสมาคมก็เห็นเมื่อย้อนไปสัก10 ปีก่อนนะครับก็เคยเห็นบ้างนะครับ พี่เบิร์ดเนาะ อีกหนึ่งท่านที่เคยเป็นสมาชิกตลกคณะอาจารย์เด๋อก็คือ พี่จิ๋วเนาะ อาจารย์จิ๋วนะครับ คนนี้นะครับผมยาวๆนะอาจารย์จิ๋วนี่จะมีความสามารถในการเล่นดนตรีนะครับเป่าครุย อะไรประมาณนี้นะเล่นดนตรีได้ หลากหลายชนิดเนาะแต่ เท่าที่ผมเคยเห็นเนาะอันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าทราบข่าวว่าแก เสียชีวิตหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะไม่ได้ถามรายละเอียด กับทีมงานของอาจารย์เด๋อเลยเพราะว่าแกหายไป น่าจะ25 ปีเป็นอย่างต่ำนะครับ หายไปนานเลยนะครับคน พี่เขาเรียกอาจารย์จิ๋วอาจารย์จิ๋วนะครับ อีกหนึ่งคนครับผม พี่ดองดอกสะเดานะครับพี่ดองดอกสะเดานี้ก็ รู้จักกันนะครับก็เคยเล่นตลกด้วยกันนี่แหละนะครับพี่ดองดอกสะเดานี้อยู่กับอาจารย์เด๋อนะครับตอนนั้นเขาใช้ชื่อว่าดองฟันทองเนาะ เพราะแกฟันแกหล่อแล้วก็ไปใส่ฟันทองนะครับมุกที่แกเล่นก็จะประมาณว่ายิ้มโชว์ฟันนะครับ พี่ดองดอกสะเดานี้ก็จะมาอยู่กับอาจารย์เด๋อดอกสะเดายุค คาเฟ่ท้ายๆแล้วเนาะก็เมื่อสัก20 ปีที่แล้วนะครับ ก็มีรายการ ก่อนบ่ายบ้างอะไรบ้างก็จะมีละครเนาะ พี่ดองดอกสะเดานี่ตลกฝั่ง บางนานะครับอยู่แถวบางนา แถวสำโรงนะ อีกหนึ่งคนนะครับคนนี้ นะครับบางท่านอาจจะไม่รู้จักนะครับแต่ในม้วนวิดีโอก็มีนะพี่ศักดิ์นะครับ ธีรศักดิ์น้ำเพชรนะครับหรือว่าพี่ศักดิ์ปากกว้างฉายานะครับหรือว่าพี่ศักดิ์พิธีกรพุ่มพวงนะครับอันนี้ก็สนิทกับผมนะก็เล่นอยู่ด้วยกันนี่แหละนะครับเคยไปอยู่วงดนตรีพี่นางสิริพรด้วยกันนะครับพี่ศักดิ์นี่ก็จะเป็นแนวตัวปูเนาะออกเป็นแนวตัวปูหน่อยนะครับ นี่ก็ภาพข้างๆก็จะเป็นพี่แสนรักเมืองโคราชนะครับพิธีกรชื่อดังนะครับ เขาจะเป็นเพื่อนกันนะครับแต่พี่ศักดิ์เนี่ยถ้าแนวทางการ ทางตลกนี้จะอยู่กับลุงยุ้ยลุยสวนมาก่อนนะครับแล้วก็มาอยู่กับอาจารย์เด๋อดอกสะเดานะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่เป็นพิธีกรวงดนตรีพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับเพราะพี่ศักดิ์เขาจะอยู่วงการลูกทุ่งมานานเนาะแล้วก็อยู่กับ อาจารย์สังทองศรีใสนะครับ ซึ่งเป็น ลูกชายบุญธรรมนะครับตามภาพนี้ก็เป็นพิธีกรนะครับแล้วก็เล่นตลกก็มาอยู่กับอาชีเสียงหล่อด้วยเนาะ โอเคขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของผมนะครับบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มฝากกด Subscribe นะครับดูโฆษณานะครับกดถูกใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้คลิปหน้าไว้พบกันใหม่คลิปนี้โชคดีมีเงินใช้สวัสดีครับผม